สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับผม เจียแมวครับ ให้อาหารลูกๆ ครับ บักถอมันมักกินเทิงๆ ครับ มันบ่มักแย่งลูกมันครับ ข้างล่างก็ให้ ข้างเทิงก็ให้กัน บ่ให้กินลูกเด้อ สมาชิกใหม่ขี้ดื้อครับ นี่น้อยนะครับ สุดยอดความดื้อครับ ไปเที่ยวมาแล้วครับ เนี่ยได้ไปตามครับ ส่ำนี้ก็รู้จักเที่ยวแล้ว สามไร่เป็น